ไงจ๊ะ น้องแคนเดิล น้องแสงเทียน ถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องธรรมะธรรมโมนะลูก รู้เปล่า หนูต้องเป็นสัตว์ที่เข้าโบสถ์ได้เหมือนซินดี้รู้ไหมคะ เวลาไปวัดหนูต้องสำรวม หนูต้องเป็นแมวที่เรียบร้อย ว่านอนสอนง่าย เป็นสัตว์ที่ดีมีน้ำใจ อย่าไปไล่ตะครุบจิ้งจก อย่าสร้างกรรมเพิ่มนะลูกตัวหนูชาตินี้เกิดมาชาติสุดท้ายแล้วนะ หนูต้องสำรวมนะคะ หนูไม่มีมือมีตีน ทำนู่นทำนี่เหมือนมนุษย์ไม่เป็นไร แต่เวลาไปวัดหนูต้องนิ่ง แค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะคะ อย่าไปไล่กัดหนู อย่าไปไล่กัดจิ้งจก อย่าไปทำร้ายสัตว์นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นบาปกรรมติดตัวนะ แล้วก็ว่านอนสอนง่าย ไปไหนมาไหนก็อย่าถ่ายเรี่ยราด รู้จักอดทน อดกลั้นเหมือนซินดี้นะคะ โชคดีแล้วค่ะ มาเจอกันเนี่ย นะ เวลาแม่สวดจักรพรรดิหรือสวดมนต์ยาวๆ หนูต้องนั่งนิ่งๆนะคะ แล้วฟังอย่างเงียบๆ อย่าก่อกวนนะลูก นี่คือทางเดียวที่หนูจะได้บุญได้ก็คือ อย่าทำตัวอย่าเป็นภาระ รู้ไหม อืม หนูจะต้องเป็นแมวสายมูนะลูก <laughs> อุ้ยน่ารัก อืม เวลาแม่นั่งพับธูปพับเทียนหนูก็ต้องสงบเสงี่ยมนอนนะคะ นอนเงียบๆ อย่าก่อกวน โอเค อืม โตมามันจะเป็นยังไงอ่ะ ฝนไม่เคยเลี้ยงแมวนะ ไม่เคยเลย อันนี้ประสบการณ์ใหม่หรือว่า นี่คือเลี้ยงสัตว์แปลกมาหลายชนิดมาก แต่แมวไม่เคยอ่ะ เป็นคนที่กลัวแมวมากเลยรู้ป่ะ กลัวเขี้ยวเล็บ แต่ก็พอมาเจอแบบปุ๊บ แบบนี้แล้วก็ ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดอะเนาะ ดวงได้เจอกันแล้ว เจอกันแบบบังเอิญนะคะ บัง เป็นความบังเอิญที่ตั้งใจนะ ถ้าเจอแล้วปล่อยผ่าน ก็ถือว่าเป็นการบังเอิญเจอ แต่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่นี้เราบังเอิญเจอเขา เขากำลังจะตาย เราก็เลยตั้งใจเก็บมานะคะ เป็นการเจอกันที่แบบนะ แล้วตัวหนูก็เล็กมากเหลือเกิน เนาะ ตัวเล็กมากเลย แล้วบังเอิญเราก็ไปเห็น ทั้งที่เราขับรถใหญ่และสูงมากด้วยนะ รถฝนนะ ไม่ได้เตี้ยๆเลยนะ รู้ป่ะ มันบังเอิญจริงๆ โชคดีแล้วค่ะ แสงเทียน หนูจะแสงสว่างเหมือนแสงเทียนนะลูก เป็นแสงเทียนแห่งธรรมะ แสงเทียนในทางที่ดีนะ เดี๋ยวจะต้องชื่อว่าแสงเทียน เป็นชื่อเป็นน้อง Candle นะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษน้อง Candle แปลว่าแสงเทียนนะคะ น้องก็น่าจะเป็นตัวผู้นะคะ เพลินว่าขับรถจะไปซื้อธูปเทียนทองเนี่ย วันนี้ชุดนี้เลย ธูปเทียนทองมา มาพับนะคะ ปรากฏว่า <laughs> ขากลับ เจอเลยก็เลยตั้งชื่อว่า Candle <laughs> เนอะ เนอะ Candle มาละ หอมฟัดเหวียง อันนอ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 น มาแล้วค่ะ